นี่หน่อไม้ไล่
ดีค่ะติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
เดี๋ยวอยู่บนหน่อไม้ไล่ แม่นี่บอก
จ้านิกกี้
โอ้ยลืมมัดไว้ได้เหมือนนี้เนี่ย
ลุงจิม
ทำไงอ่ะ
ได้ออกล่าแล้วเราอ่ะ
พ่อ มาจับเด้อ
เตรียมของใส่บาตรให้ย่าทานะคะ
ผมลืม
ลูกใต้เลยเจ้าติ
นี่นะคะก็มีมาม่าแล้วก็น้ำนะคะ
ผมลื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 ม
น้ำ
ลืมดมมึง
อันนี้ก็ขนม
กินหมอใดน้อเหี่ยวพอล่อรถพญายซ่านน้อ
แล้วก็ข้าวนะคะข้าว แล้วก็กับข้าวด้วยนะคะ
หมอว่า
นี่นะคะ
อืม
ก็แม่ผู้ใหญ่นะคะ เอามาให้ปู่ของย่าทาใส่นะคะ นี่นะคะ
นิกมานี่นิกมานี่
ก็จะมีสามถุงนะคะสามถุง
นี่นี่นิก นี่นี่
นะคะ
มานี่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 
วงพระกำลังมานะคะกำลังมา
เด็ก
นี่ก็รถคุณตาชาญนะคะ
เขาเขาจะ เจ้าเอาตะกร้าเนี่ยไปไว้ข้าง
นั่นก็องค์พระกำลังมา
เพราะว่า
โอ้กล้องจะล่มเลย
เพื่อน แล้ว
บักคาเป นี่ไปดิคากล้องล่ม
เขาขยับกล้องให้หน่อย
พวกก๊อกเข่าเอามาให้ยายนี่ใส่เจ้านั่นนะเห็นมีเข่าแล้วได้ถุงหัน
เนาะ ตัวตัวเล็ก
อ่ะตัวนั้นมีเข่าแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะ
เออยายเอาเข่าเจ้าเดี๋ยวขอจะยืมให้ คุณไปอยู่ทางอ๋อจะยืมทาง
ถึงไปตัดเอาเนาะ
อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังข้างหน้าไหม
ตัดเอา
หืม
มาสาธุสาธุเด้อ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะยื่นให้น้ำล้าง
โอ้โห ข้างหน้าเลยเซ็นเตอร์ข้างหน้าเลย ให้ตะกร้าเลยตะกร้าไหนตะกร้า
นี่ของเจ้ายิบเอาเลย ยางละถุงละถุง เอายายนี่ด้วย ของยายเออ อ่ะ
ตะกร้าอยู่ตรงไหน
บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ
ครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ
อิ่มบุญกันนะคะอิ่มบุญกันวันนี้นะคะ
จับเอ็กซ์ดีครับ
ว่าว่าจะไปชมรถใหม่อยู่ยังไม่ได้ไปชมรถใหม่เมื่อ้
โอ
โอ้เขามาส้มเลย
วานนี้เห็น เอ อเมื่อวานนี้เมื่อวานเห็นลงรถใหม่ครับสวัสดีครับ
ชาชาญจะมาชมรถใหม่ปู่ผ่อง ลุงพลป้าแตนนะคะ นี่
ครับไปชมรถ ชมรถใหม่บุฟองก่อน
นี่นะคะไป
เออเป็นแล้วบ่ครับ
เข้าไปชมเลย
โอ้ยมันก็สิบุรอดตัวซ้ำบุนี่
ฮะ
ต้องเป็นซ้ำบุนี่
ขี่มอไซค์เป็นก็เป็นอะเนาะ
บอกว่าเป็นไม่รอดทำไมจะไม่เป็นว่าเออ
เนี่ย มันก็ต้องเป็น
เอาไว้
มอเตอร์ไซค์น่ะเก็บอยู่แล้ว
บุเข็นมาเป็นบ่อนบ่คนหรอก
เน้ย
ต้องเข็น
โอ้คันเร่งโอ้คันเร่งอยู่มือนี่นะ
ใส่น้ำมันได้พอลองเลย รุ่นใส่เก้าหาเลยบ่ได้ซาดแบตเลย
โพเอาน้ำเจ้า
มาว่าคนเฮือนหมด
เออ เอาเขามาไว้สักกันโพน้ำ
อืม
ไปถามอยู่เขาว่าจะได้เก้าหมื่น
เอาน้ำมาให้
หกหมื่น โอ้ แต่ตะกี้ไปหน้าดีเว้ย
แม่อยู่บ่
เทเลขเทเลข
พาย้ายไป
ผ้าย่ายสมควรซ้อนท้ายว่า
เออเออ
คุณตาชาญเป็นยังไงมั่งคะเนี่ย
อ๋อ โอ้โหเท่จังเลย
เท่เนาะค่ะเนาะใส่ของได้หลายเลย
เท่เลย ใส่ของด้วยโอ้กันสมัยยังหนุ่มเบิ่งเอาแล้วลงตลาดเตาง่อยเนี่ย
อืม โอ้ย ยกล้อเป็นบ่
โอ้
ล้อหน้าเนาะ
บ่ยกดอก
อืม
ย่ายสมควรจะติ๊กติ๊กติ๊ก
เออ
เออ เออ
คือคือคือ
โอ้ย
โอ้ยคักเด้อ
คักแท้เด้อว่ะ
ชี้ทรงหนูด้วยเนาะ แหกมันก่อน
อืม
คือ
ถามเขาราราคาหกหมื่น
มัน ขอแต่มันมีซ้ำเท่าดีกว่าไปทุกซ้ำเท่า
ราคาหกหมื่นเงินสดหนอ
เออ
นี่ซ้ำ
ไป
เนาะแม่นบ่
เออ
เออดีกว่าทุกซ้ำเท่าเด้
จ้า
อืม
นี่นะคะ
นี่แหละเฮาทำบุญต้องได้บุญ
สาธุ สาธุสาธุเนาะ
เด็กคาถาให้หน่อย บีบแต่ป่ะบีบแต่
เออแล้วจัก
เฮ็ด
ป่ะ
มาเสก
เออเฮ็ดเฮ็ดบุญก็สิมีแต่ได้บุญนั่นตัว
นี่ละ
แม่น่ะอุ้ย
ทำดีได้ดีเขาว่าทำชั่วได้ดีมีที่ไหน
เออ เออ
ความคิดของข่อย
เออ
มันแมนอีหลีเฮาเฮ็ดดีเขาก็ส่งเสริม
เออ
ตุลาภาคิด
อัน อัน มาน้ำหลังมันบ่อุ้ยบุญเนาะ
เออมาล้างให้ไปเรื่อย
เออ แบบว่าบ่มาบ่มาทันตาก็ค่อยๆมาแม่นบ่
แมน
นั่นเดซัน
ทั้งไม่เนาะมันเลยครับ
นี่อะไรก็ นี่ที่มีไป
คลิปนี้เอาไปนะ นี่ปล่อยไปพระเอก
เอาไปไว้ในละบ่พ่อ
อืมเยอะ
เออ
ครับ
ค่อยได้ใส่อีก ไปเอาอาหารให้ไก่ทีเนี้ย ตาปูเตรียมไว้ให้แล้วอาหารไก่
อืม อยู่ข้างหลังบ่
อยู่ข้างหลัง อยู่ในถ้วยก็มี อยู่ในถุงก็มี เศษอาหาร
เกียร์ใจ
ไก่ร้องแล้ว คิดอยากแล้ว เห็นปู่ผ่องเดินผ่านไม่ได้นะคะ ได้ได้กลิ่นแล้วก็ ร้องจ้องแจ้งจ้องแจ้งแล้วนะคะ ไก่
เราเห็นนะมันเคยไปกิน
เออ
ต้องแจ้งต้องแจ้ง
จ้องแจ้งจ้องแจ้งเลย อยู่ในอันตะกร้าละพ่อ ในถ้วยน่ะก็แม่น เศษอาหารเอาไปให้ไก่
ไก่ บอกไก่ได้ทำจริง
ฮะ
เออมัน
เมื่อวานได้หลายอยู่บ่ไข่
อืม อะไรกันมา
บ่ ต้องเอาให้อาหารหัวอาหารมันนำแล้ว มันก็จังไข่ไก่ ป้าออนพามาดูสวนหลังบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศเนาะหลังจากใส่บาตร ดูปู่ผ่องย่าพาใส่บาตรแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ปู่ผ่องเอาอาหารเอาเศษอาหารไปให้ไก่แล้ว หลังจากใส่บาตรแล้วนะคะ
มาอยู่หลังลุงพลนะ ไปดูใกล้ๆเลย
เดี๋ยวป้าออนพามาดูองค์ปู่นะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศด้านหน้า
อยู่มุมนี้นะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ องค์ปู่ บ่ได้ให้หัวอาหารบ่โพ อีเบว่าอีเบว่าบ่มีไข่บ่อีเบว่าบ่แม่นบ่ได้ให้หัวอาหารบ่ก็เลยบ่มีไข่ คือว่าบ่ออกไข่สะดอกไก่บ่แม่นบ่ได้หัวอาหารบ่ ก็เลยบ่มีไข่ อืม ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ